มื้อนี้มื้องามยามดี วันศีลเยอ สิบห้าค่ำเดือนสาม ถือว่าเป็นมื้อสันวันดี มื้อสีวันงาม นาก็ได้มีโอกาสได้ซื้อน้ำ แล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งเพื่อมาถวายแก่พระธุสงฆ์ และมีโอกาสให้ครูบาอาจารย์ได้ผูกข้อต่อแขนให้ เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิต ให้อยู่ดีมีแฮง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญที่ข้าพเจ้าได้เฮ็ดครั้งนี้ จงไปฮอดไปเถิงเจ้ากรรมนายเวรแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาติให้มาฮับเอา บาปกรรมอันใดที่เคยเฮ็ดร่วมกันมา จงเลิกแล้วต่อกันในชาตินี้ สาธุ จากนี้ขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญ เฮ็ดอันใดก็ให้คืนให้เกิน อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มบุญ เฮาก็ต้องมาเติมพลังให้ท้อง ขอให้ทุกมื้อเป็นมื้อที่ดีของทุกคนเน้อ สุดท้ายนี้ขออวยชัยอวยพรให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเด้อ ขอบใจทุกท่านที่คอยติดตามและรับชมคลิปของนาตลอดมา ขอขอบใจ